我比不过我求啊！
คุณก็ไม่คู่ควรที่จะเปรียบเทียบกับลูกของฉัน ฉันเอาใจคุณ ถึงจะมีคนยกย่องคุณ
在这场游戏里，
ฉันไม่เอาใจ
你没资格说。
คุณยังไม่เท่ากับกุ้งเลย ถ้าฉันสู้หวนชิงหวานไม่ได้ งั้นทำไมคุณยังต้องมายุ่งกับฉัน คุณไม่ต้องเอาใจฉันก็ได้ ให้ฉันไปเถอะ
你不过就是我的奴役，
ในเกมนี้
你也配跟我指手画脚？
คุณยังไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดว่าไป นี่มันคนบ้า ฉันจะไปได้ยังไง ไปยุ่งกับเขา คุณก็แค่ผู้หญิงของฉัน คุณก็สมควรออกคำสั่งกับฉัน อ่ะ ไม่ใช่ ฉันไม่ได้จะไปจริงๆ ฉันแค่ล้อเล่น คุณทำให้ฉันเจ็บ
滚！
ตัดเย่ ภรรยาไม่อยู่ที่บ้าน
我就不相信能
เอกสารของเธอก็ไม่อยู่ ไล่แขกทั้งหมดออกไป ส่งคนไปโรงพยาบาล คอยเฝ้าฉันไว้ ฉันไม่เชื่อ เธอยอมปล่อยได้ น้องชายของเธอ
我送他的礼物都还在，唯他不见了。宝宝，
ของขวัญที่ฉันให้เธอ
你送哪去了呀？
ยังคงอยู่ เธอคนเดียวที่หายไป
别再闹了，再不出来，我可就要生气了。我说了，
เบบี เธอไปซ่อนที่ไหนมา
再闹，我和林志奇已经玩够了。
อย่าทำให้วุ่นวายอีก
如果你再
ถ้าไม่ออกมาอีก ฉันจะโกรธแล้วนะ
我就要受罪。
ฉันบอกแล้ว อย่าทำให้วุ่นวายอีก ฉันกับหลินซือฉี เล่นกันพอแล้ว ถ้าเธอยังไม่กลับมาอีก น้องชายของเธอ
难道温情真？
ก็จะต้องรับความลำบากแล้ว
Seeing through your eyes, know which one
หรือว่าเหวินชิงหวานจะไปจริงๆ
浩宇，少抽一点，不然你胸口又要疼了。
เธอไม่ต้องการฉันแล้ว ห้าวอวี สูบน้อยลงหน่อย
你怎么离开我？
ไม่งั้นอกเธอก็จะเจ็บอีก
十年，你的身边只有我，我可是你生活全部了。离开了我，你能去哪儿？是因为见
เธอจะทิ้งฉันไปได้ยังไง
所以你暂时不想原谅我。
สิบปี ข้างๆเธอมีแค่ฉัน ฉันคือทุกอย่างในชีวิตเธอนะ ถ้าเธอทิ้งฉันไป
温情婉，
เธอจะไปไหน เพราะฉันทำเกินไปใช่ไหม
赶紧给我！
ดังนั้นเธอจึงไม่อยากให้อภัยฉันในตอนนี้ใช่ไหม
信息注销，温情婉，
เหวินชิงหวาน เธอทำให้วุ่นวายพอแล้วใช่ไหม
你这是彻底消失吗？
รีบกลับมาหาฉันเถอะ ประธานบริษัทเย่ หาไม่พบภรรยา
给我
ข้อมูลเกี่ยวกับภรรยาทั้งหมด ถูกยกเลิกหมดแล้ว
直播！
ข้อมูลประจำตัวถูกยกเลิก เหวินชิงหวาน
我要温情婉给我，
คุณตั้งใจจะหายไปอย่างสิ้นเชิงใช่ไหม แล้วโรงพยาบาลล่ะ
呼吸机。
ให้ฉันไปที่ห้องคนไข้ของน้องชายเธอ เปิดการถ่ายทอดสดทั่วทั้งเว็บ ฉันจะให้เหวินชิงหวานมาดูแลฉันอย่างดี
啊！
ถ้าเธอกล้าหนีไม่กลับมา ฉันจะตัดเครื่องช่วยหายใจของน้องชายเธอ ประธานบริษัทเย่ น้องชายของภรรยาก็ไม่อยู่ที่โรงพยาบาล เพราะเขาเสียชีวิตไปเมื่อไม่กี่วันก่อน
你辛苦，
เสียชีวิตแล้ว
还让随时
ห้าวอวี คุณรีบให้พวกเขาหยุดเถอะ ช่วยน้องชายฉันด้วย ถ้าไม่มีเครื่องช่วยหายใจเขาจะตาย
去学你以为你让你弟弟打死，注销身份信息
ฉันได้จัดเตรียมเครื่องช่วยหายใจรุ่นล่าสุดไว้แล้ว
我就到我先有只手眼连天，
และให้หมอสามารถช่วยชีวิตได้ตลอดเวลา น้องชายเธอจะตายได้ยังไงหวนชิงหวาน
只要你没死，
คุณเก่งขึ้นมากแล้ว
我就能把你。
ถึงกับวางแผนหลอกลวงฉัน คุณคิดว่าคุณทำให้น้องชายคุณตายปลอมได้ ยกเลิกข้อมูลประจำตัวแล้วหลบซ่อน ฉันจะหาคุณไม่เจอ
你跟我
ฉันมีเงินมีอำนาจ มีอิทธิพล ตราบใดที่คุณยังไม่ตาย ฉันก็สามารถหาคุณเจอประธานบริษัทเย่
假死失踪，上漏
น้องชายของภรรยา
计划，
ตายจริงๆ
我来嘛！
สวี เว้ย คุณติดตามฉันมาหลายปีแล้ว แปดปีแล้ว
给我
งั้นคุณน่าจะรู้ดี
弟
สไตล์การทำงานของฉันใช่ไหม เสียชีวิตปลอมๆหายตัวไป แผนที่เต็มไปด้วยช่องโหว่แบบนี้ คุณไม่เห็นเหรอ ฉันบอกคุณนะ ฉันให้คุณแค่หนึ่งวัน ช่วยหาภรรยาและน้องชายของเธอกลับมาให้ฉัน ประธานบริษัทเย่ น้องชายของภรรยาตายจริงๆ หวนชิงหวาน ฉันจะไม่ให้คุณออกจากข้างกายฉัน ไม่ว่าคุณจะหนีไปที่ไหน ฉันจะต้องหาคุณกลับมา ทุกอย่างต้องผลักดัน ยินดีฉันทำได้
温晴婉，你到底要闹什么时候？你不回来是吧？那你就永远都回来了。
หวนชิงหวาน คุณจะทำให้วุ่นวายถึงเมื่อไหร่
怎么了？
คุณจะไม่กลับมาใช่ไหม
已经好。
งั้นคุณก็อย่ากลับมาอีกเลย มากกว่า
浩宇给过我特权，我可以进出公司任何地方。给我吧，我替你送进去。
เกิดอะไรขึ้น
你喜欢别的吧？
ประธานบริษัทเย่เขา
谢谢你，再见。
ห้าวอวีให้สิทธิพิเศษกับฉัน ฉันสามารถเข้าออกที่ไหนในบริษัทก็ได้
浩宇，你这是干什么呢？
ให้ฉันเถอะ
自残啊！
ฉันจะส่งเข้าไปให้คุณ คุณไปทำอย่างอื่นเถอะ ขอบคุณคุณหลิน
你和晴婉的纪念日，让我去，我去你的，我没去。
ห้าวอวี คุณทำอะไรอยู่นี่
可是我想知道，
เสียงทำร้ายตัวเอง
你都已经跟他离婚了，为什么还要给他准备惊喜？我说过，你要想跟我在一起，就必须全心全意的。
วันครบรอบของคุณกับหวนชิงหวาน ไม่ให้ฉันไป
我不接受跟晴婉那个贱人共侍一夫，他不配。
ฉันฟังคำพูดของคุณ ฉัน แต่ฉันอยากรู้ คุณได้หย่ากับเธอแล้ว
如果
ทำไมยังต้องเตรียมเซอร์ไพรส์ให้เธอ
你要非跟藕断丝连，
ฉันเคยพูดแล้ว
那我们就分手吧。
ถ้าคุณอยากอยู่กับฉัน ต้องให้ใจทั้งหมด
你想我每次跟叶浩宇分手，
ฉันไม่ยอมรับการอยู่กับหวนชิงหวานผู้หญิงคนนั้น
他都害怕
เธอไม่คู่ควร
这他也一样会很后悔，
ถ้า
然后将温晴婉那个贱人
คุณยังจะต้องมีความสัมพันธ์กับเธอ
逐出家门。
งั้นเราก็เลิกกันเถอะ ก่อนหน้านี้ทุกครั้งที่ฉันบอกเลิกกับเย่ ห้าวอวี เขาก็กลัวมาก ครั้งนี้ เขาก็เหมือนกัน
浩宇，
จะทำให้ฉันรู้สึกดี
我也不是非要让你给我道歉，
แล้วไล่หวนชิงหวานผู้หญิงคนนั้น ออกจากบ้าน
我。
你也配跟我的宝宝比？我宠着你，才有人捧你风。
ห้าวอวี ฉันไม่ได้ต้องการให้คุณขอโทษ เย่ ห้าวอวี เป็นแค่คนบ้า แต่ให้ฉันยอมปล่อยสิ่งที่ได้มาแล้วความมั่งคั่งร่ำรวย
现在心情不好，我改天再找你。
ฉันไม่ยอมให้คุณ ไป
叶总，太太的事情查处了。
见了。
คุณอารมณ์ไม่ดีวันนี้ ฉันจะมาหาคุณวันหลัง ประธานบริษัทเย่ เรื่องของภรรยา ตรวจสอบให้ชัดเจนแล้ว เข้ามา เขาคงไม่ คงจะตรวจสอบเจออะไรแล้ว
叶总，太太亲手火化了弟弟，将您送给他的礼物都卖了，您送给他的山
น้องชายของหวนชิงหวาน
太太她
ถึงกับตายจริงๆ ประธานบริษัทเย่ ภรรยาได้ทำด้วยมือของเธอเอง เผาน้องชาย ของขวัญที่คุณให้เธอ ขายหมดแล้ว บ้านพักตากอากาศที่คุณให้เธอ เธอก็คืนให้คุณแล้ว ภรรยาเธอ ได้จากไปจริงๆ หวนชิงหวาน
把一切全家给我抓起来！
คุณลบทุกหลักฐานของตัวเอง คืออยากจะหายไปจากโลกของฉันอย่างสิ้นเชิงใช่ไหม อ่ะ
婉婉，
จับครอบครัวของหลินซือฉี
都是我不好。
ทั้งหมด ใช่
婉婉，
เฟ่
你回来吧，好吗？
เฟย
替你报仇啊！
ว่านว่านอ ว่านว่านอ
婉婉，
ขอโทษ เป็นความผิดของฉันเอง
婉婉，
ว่าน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 อกลับมานะได้ไหม
你在哪儿啊？婉婉，
ฉันจะล้างแค้นให้เธอ
这里没有别人，只有我，花是我送的。
ว่าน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 อ
立碑的人在哪儿？
ว่าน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 อ เธออยู่ที่ไหน
温小姐来过一次，
ว่านว่านอ
在这里待了一阵，
ว่านว่านอ
说了很多话，
ว่านว่านอ อย่าร้องเรียกอีก
零钱给了我很多钱，
ที่นี่ไม่มีใครอื่น มีแค่ฉัน
让我每天都给他弟弟花。
ดอกไม้เป็นของฉันที่ให้ คนที่ตั้งหลุมศพอยู่ที่ไหน บอกฉัน พูด คุณเหวินมาแค่ครั้งเดียว ศูนย์ อยู่ที่นี่หนึ่งวัน พูดคุยกันมากมาย
立碑的人如果回来，
ก่อนจะไป
第一时间告诉我，
ให้เงินฉันมากมาย ให้ฉันทุกวัน
要多少钱都可以。
ส่งดอกไม้ให้กับน้องชายของเธอ
嗯，好。
นี่คือการ์ดของฉัน ถ้าคนที่ตั้งหลุมศพกลับมา บอกฉันทันที ขอแค่มีเงินเท่าไหร่ก็ได้
叶总让人我们到这里
ดี
是有什么事儿吗？
哎呦，你紧张什么？叶总是我们女婿，叫我们来肯定是有好处给我们的。
ซือฉี ประธานเย่ให้คน พาเรามาที่นี่
徐助理，叶总把我们都叫过来，是有什么事吗？
มีอะไรหรือเปล่า โอ้ เธอกังวลอะไร
待会儿你就知道。
ประธานเย่เป็นลูกเขยของเรา เรียกเราไป แน่นอนว่ามีประโยชน์ให้เรา ผู้ช่วยสวี ประธานเย่ เรียกเราทุกคนมา มีอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวพวกเธอก็จะรู้ เกิดอะไรขึ้น ทำไมฉันถึงรู้สึกลางไม่ดี
浩宇，叶姐怎么样了？把我们带到这儿，是准备给我道歉吧？
我就是带着这个女人脸，才让她这么
ห้าวอวี
完美。
คุณรู้สึกยังไงบ้าง พาเรามาที่นี่ เตรียมที่จะขอโทษฉันใช่ไหม ฉันคือ ให้เกียรติตินมากเกินไป ถึงทำให้เธอมั่นใจขนาดนี้ ถึงขนาดกล้ารังแก
婉婉受的伤害，我要让你加倍。
你以后不准再给我乱发脾气了，不然我以后再也不理你了。
มาเถอะ ผู้หญิง ความเจ็บปวดที่ได้รับ ฉันจะให้คุณตอบแทนเป็นสองเท่า
感动我
คุณห้ามในอนาคต
妻子，
อย่ามาโมโหใส่ฉันอีก
事先自己
ไม่อย่างนั้นฉันในอนาคต
太长。
จะไม่สนใจคุณอีก
你在说什么呢？
ใครให้ความกล้าคุณ กล้าทำร้ายภรรยาของฉัน หรือว่าคุณเบื่อชีวิตตัวเอง
待会儿就懂了。
คุณพูดอะไรอยู่ ฉันฟังไม่เข้าใจ เดี๋ยวคุณก็จะเข้าใจ
只是因为太爱你了，
อย่าตีอีก
所以才针对温情婉的。你不是也爱我吗？我只是在替我们的感情扫清障碍啊！
ตอนนี้เข้าใจไหม ฉันแค่รักคุณมากเกินไป
看来你还没有事情放
เลยทำให้ต้องจัดการกับ คุณไม่รักฉันเหรอ
我告诉
ฉันแค่
你，你不过就我无聊时候的消遣。我爱你，从头到尾都只有温情。
กำลังเคลียร์ปัญหาความสัมพันธ์ของเราเพื่อขจัดอุปสรรค ดูเหมือนว่าคุณยังไม่เข้าใจ สถานการณ์ของเรื่องนี้ ฉันบอกคุณ คุณก็แค่ ความบันเทิงในเวลาที่ฉันเบื่อ เท่านั้นเอง
你爱我，
คนที่ฉันรัก ตั้งแต่ต้นจนจบ
你为了我，你什么都愿意做，
มีแต่เหวินชิงหวาน
你甚至都和温静婉离婚了。
ไม่ใช่แบบนี้ คุณรักฉัน คุณทำเพื่อฉัน คุณยอมทำทุกอย่าง คุณถึงกับเลิกกับเหวินชิงหวานแล้ว
想要给他一小小的惩罚，没想到居然成了个贱人杀人的借口。
ฉันแค่รู้สึกว่าในช่วงเวลานั้นไม่เชื่อฟัง อยากให้เธอได้รับโทษเล็กน้อย
把太太送到楼上，
ไม่คิดเลยว่า
加倍在他身上我的负担。
กลายเป็นผู้หญิงคนนี้ ข้ออ้างในการทำร้าย ความเจ็บปวดที่ภรรยาได้รับ ตอบแทนเป็นสองเท่าให้ฉัน คืนให้เธอ
你不能这么对我，你不这么对我，你要你这是蓄意伤害，是违法的。我求求你，饶了我好不好？我真的知道错了。
คุณไม่สามารถทำแบบนี้กับฉันได้ คุณไม่สามารถทำแบบนี้กับฉันได้ ประธานเย่ คุณกำลังทำร้ายโดยเจตนา นี่เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย ฉันขอร้องคุณ คุณช่วยให้อภัยฉันได้ไหม ฉันรู้ว่าฉันผิดจริงๆ
好了，我知道错，浩宇，浩宇，你放了我吧，浩宇。
ห้าวอวี
当初为了你，我是让文在这里
หนาวจัง หนาวมากฉันทนไม่ไหวแล้ว
全部
ห้าวอวี
我知道，
ห้าวอวี ปล่อยฉันเถอะ
我知道是。
ห้าวอวี แบบนี้ทนไม่ไหวแล้ว ตอนแรกฉันทำเพื่อคุณ แต่ทำให้ต้องนั่งคุกเข่าบนหิมะ นั่งคุกเข่าเป็นเวลาหลายชั่วโมง ฉันจริงๆ
真是太便宜。
ฉันทนไม่ไหวจริงๆ
把他带到楼上去，让他从楼梯上面下来。
ก็แค่ทำให้คุณหมดสติไป มันช่างถูกคุณเกินไปจริงๆ
老林，老林，你怎么了？
พาเธอขึ้นไปข้างบน ให้เธอลงมาจากบันได
十七老爸有心脏病，
กลิ้งลงมา
经不起吓呀，你就放过十七吧。啊！
好，给我把他带到医院去。
ลุงหลินลุงหลิน คุณเป็นอะไรประธานบริษัท
别开！
告诉你，
เย่ พ่อของซือฉีเป็นโรคหัวใจ
没有我的命令，
ทนความตกใจไม่ไหว
谁
คุณปล่อยซือฉีเถอะ
我要让他活活摔死医院。
ดี พาเขาให้ฉัน พาไปโรงพยาบาลเถอะ
叶总，你不能这么残忍呀！
ดี ขอบคุณประธานบริษัทเย่ที่เมตตา บอกหมอด้วย ไม่มีคำสั่งของฉัน ใครก็ห้ามรักษาเขา ฉันจะให้เขาตายอย่างทรมานในโรงพยาบาล ไม่เอานะ ประธานบริษัทเย่คุณทำแบบนี้ไม่ได้
把他给我带到地下室去，
มันโหดร้ายเกินไป ประธานบริษัทเย่
以后每天都让他楼梯上面滚下来一次，直到太太回来。
或者直到他死。
พาเธอมาที่ชั้นใต้ดิน ให้เธอทุกวัน ลงมาจากบันได กลิ้งลงมาหนึ่งครั้ง จนกว่าภรรยาจะกลับมา จนกว่าจะให้อภัยเธอหรือจนกว่าเธอจะตาย
这只是一个开始。
ห้าวอวี
对我造成伤害，可我欠还
คุณทำแบบนี้กับฉันไม่ได้ ฉันบอกคุณแล้ว ทั้งหมดนี้เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้น พวกเขาต่อว่าว่านหวานทำให้เกิดความเสียหาย แต่ฉันติดหนี้ชีวิตหนึ่งให้ว่านหวานห้าวอวีทำไมคุณไม่ช่วยลูกของเรา ในการแต่งงานนี้ ฉันไม่มีสิทธิ์ที่จะมีลูกเลยเหรอ ไม่มีเลยเหรอ ฉันแค่ต้องการเล่นสนุก เล่นจนพอแล้ว ก็จะแต่งงานกับหวานหวานอีกครั้ง ฉันจะทำยังไง ให้เรื่องมันหลุดจากการควบคุมของฉัน บีบให้หวานหวานต้องไปจากฉันได้ยังไง ลึกลับ อูด
我来到一找了一处偏远
ขอโทษนะ หวานหวาน หวานหวาน เธอไปไหนมา
会先到我去过的地方，所以我可以。
หลังจากที่ฉันมาถึงประเทศ เอ หาที่พัก ในเมืองเล็กๆที่ห่างไกล อยู่เคียงข้างประธานเย่มาสิบปี เขารู้จักฉันดี จะไปที่ที่ฉันเคย ไปหาสถานที่ที่เคยไป ดังนั้นฉันจึงสามารถอยู่ที่นี่ ใช้ชีวิตอย่างสงบ เป็นเวลานาน
我希望林书记能团结好我，让他不要再来烦我。这样我就能在这里安心。
ฉันหวังว่าหลินซือฉีจะสามารถผูกใจประธานเย่าไว้ได้ ให้เขาไม่ต้องมาหาฉันอีก จากนี้ไปก็จะเป็นคนแปลกหน้า แบบนี้ฉันก็จะสามารถอยู่ที่นี่ เริ่มต้นชีวิตใหม่
所有的一切都一个月后，刚刚我太了，
ตั้งแต่ถูกประธานเย่พามาที่บ้านเย่ ฉันก็ไม่มีชีวิตที่แท้จริงของตัวเอง ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแต่ขึ้นอยู่กับประธานเย่า เพิ่งจะออกจากเขา ชีวิตของฉันจะไม่ง่ายนัก แต่ทุกสิ่งที่เคยเป็น ทุกอย่างจะค่อยๆหายไปตามเวลา นี่คือสิ่งเดียวที่ฉันนำมาจากประธานเย่ ห้าวอวี สิ่งเดียวที่ฉันนำไป คือสิ่งที่ประธานเย่ทำด้วยมือของเขา เพื่อฉัน ฉันไม่ได้ลืมเขาไม่ได้ แต่ฉันได้ชินกับมันแล้ว
你好，我叫顾白，就住在你隔壁。没想在这儿还能遇见同胞，很高兴认识你。你拉的曲子很好听。
สวัสดี ฉันชื่อกู้ ปาย อยู่ข้างบ้านคุณ ไม่คิดว่าจะได้เจอที่นี่ ยังได้พบกับคนร่วมชาติยินดีที่ได้รู้จักคุณเพลงที่คุณเล่นเพราะมาก
是我弹不对，不好意思打扰了你。
我刚
ขอบคุณ เป็นฉันที่เสียมารยาท ขอโทษที่รบกวนคุณ เจอกันวันหลัง
叶总，你终于醒了。
ฉันเพิ่งมาถึงประเทศ เอ ยังไม่มีแผนที่จะทำความรู้จักเพื่อน แค่ต้องการใช้ชีวิตอย่างสงบ ใช้ชีวิตของตัวเอง
去把他找过来。
ประธานเย่ คุณตื่นแล้ว
他已经走了。
ภรรยาล่ะ ไปตามเธอมาที่นี่ ภรรยาได้ไปแล้ว
叶总，
ทำไมฉันถึงลืมได้
精神状态
เหวินชิงหวานหนีออกจากบ้าน
没有太太陪我，我在这又有什么意思？
ประธานเย่ โรงพยาบาลบอกว่า สภาพจิตใจของคุณไม่ค่อยดี ต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล พักผ่อนให้ดีนะ
继续派人去给我找，
หลบไป ไม่มีภรรยามาอยู่กับฉัน ฉันอยู่ที่นี่มีความหมายอะไร
回来。是。
ส่งคนไปหาฉันต่อ ไม่ว่าจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ ใช้คนกี่คน ก็ต้องเอาตัวเธอกลับมา ให้หามาให้ฉัน คือ
进来。
ที่แท้ ไม่ใช่หวานหวานเลย ไม่สามารถแยกจากฉันได้ แต่เป็นฉันที่ไม่สามารถขาดเธอได้
找到太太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 
เข้ามา
太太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 
หาเจอภรรยาไหม